สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง เบ เบิร์ด Channel นะครับ กับเบิร์ดหมอลำใจเกินร้อยนะครับผมวันนี้สิบห้าเบิร์ดที่งานนะครับ ที่อำเภอหนองหานจังหวัดสกลนครครับมื้อนี้เราเล่นอยู่
คนที่จะเป็นผัวเดี๋ยวโอ้โหเชื่อตาย
โอ๊ยตายแล้วมื้อนี้เราเล่นอยู่หนองหานครับ ตอนนี้กำลังตั้งเวทีครับ คือ ร้อนแค่ไหนก็ต้องสู้ครับ ทีมคอนวอยครับ เห็นบ่คือตอนนี้เร่งทำเวทีครับ เพราะว่าแดนเซอร์เขามีซ้อมต่อ ครับคอนเสิร์ตวงใหญ่ใหม่ครับ คอนเสิร์ตใหม่ เกือบทั้งหมดเลยเราเปลี่ยนสคริปต์ใหม่ อั่น ว่างหั้นเราก็นอนเทิงรถอยู่ครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็ต้องลงมาข้างล่างเพราะว่ามันร้อนครับ
เพราะว่าหลังคาสีเขียว
เทิงรถบัสมันอ้าว เราต้องลงขนกันรถมันต้องลงมานอนข้างล่าง แล้วหมอลำก็ต้องเจอกับสิ่งนี้
แก้วใหญ่สองแก้ว ไม่ใช่หรอ
คือต้องการสิ่งนี้มากที่สุดตอนนี้ เพราะว่ามันร้อน
เขาไม่วิ่ง
ไปเห็นบ่
มา
เพิ่นสิมาคุยเพิ่นมา สามารถให้กำลังใจทีมพี่ๆคอนวอยได้นะครับผม อันนี้เพิ่นลงลังนี่สิพาไปเบิ่งหม้องเพิ่นนั่งเซาเมื่อยนั่งนอนอยู่เต็นท์ครับ เห็นบ่ นอนเทิงรถนอนบ่ได้เนาะ ซื้ออิหยัง
ซื้อแล้ว
ร้อนบ่มื้อนี้ มื้อนี้ร้อนบ่
มื้อนี้ก็บ่ฮ้อนปานใดค่ะ มันมีลมเย็น
บ่ร้อนแม่นบ่นี่
เพียงน้ำตาที่ไหลมาเขาจางจาง
อารมณ์ดีมากเลยอะ
ที่ฮอดเบิดมันปานนี้นะเบิดเบิด
ขนาดข้างล่างก็ร้อนขนาดนี้ วันนี้มีคนมาทานนะครับร้อนบ่ครับแม่
บ่ปานใด
ขนาดว่าบันไดด้วยเนี่ยครับ
บ่ปานใดลูก พอดีพอดี
อืม
พอดีแต่ว่าหีอับแล้ว
<laughs> เค โอนะ นะครับ
อืม
ซื้อน้ำมาจากไหนฮะ
ผู้ให้ซื้อน้ำมาจากตรงนั้น
ฮอนมาวันนี้ เอา
ตลกกันนะ หมายถึงสิเปลี่ยนจากข้อพับเป็นตลก
วันนี้เล่นอยู่ริมฝั่งหนองหานนะคะ
ใช่ครับ
บรรยากาศ ดีมาก
ลมเย็นอยู่ใครอยู่
ลมเย็นแต่แดดร้อน
ได้แค่
คือวันไหนนอนนั่งรถวันนี้
มันฮ้อน
เอาครับ
แม่น
ให้ข้าวเบิ่งเลย เอาเบิ่งบ่แม่นแม่ หรือว่าเขาจอดเรื่องกันดูสิ
มันก็ไปให้กินข้าวสามเทีย
อะไรอ่ะ
ปอนนะครับ
ครับผมโอ้ยูทูบเบอร์ช่องใหม่ใช่ไหมเนี่ย
เมื่อคืนนี้แต่งหน้าสวยมากเลยอะ
ใครแต่งหน้าสวยไม่ได้แต่งอันนั้นน้องเช้า
นี่อย่างก่อน
น้องเช้า
อ๋อ
เมื่อคืนลาเมื่อคืนลา
คนละคนนะ
ฝากช่องด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ช่อง YouTube จริง
เขาก็อยากกินก้อย
ฝากช่องนั้นเด้อขั้นดังแล้วนะห้ามลืมอ้ายลืมตาย
ช่องอะไรครับ
ช่องเอ่อปอนสิทธิชัย Channel
ไปเปื่อยนะ
แล้วก็
ซดน้ำร้อนร้อน
เพจ ปอนสิทธิชัย แฟนเพจ
ครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ติดตามด้วยนะครับผม ถ้าเป็นขอบคุณ
นะพ่อบึงแล้ว เห็นบอก
พี่น้อง
ไม่ต้องเดานะว่าแกเป็นอะไร
พี่น้อง
สนิทกับตลก
อันไหนครับ
เดี๋ยวนี้มันอยู่เขตทินฟังหนองหาน พวกพี่น้องทั้งหลายขั้นบ่อยู่ไก่ เอาก้อยงัวมากินเน่
คือบอกความคือเขา
กับต้ม ต้มห่อนๆเปื่อยๆมาสดแน่คันผู้ใดเอามาให้เบิ่งกินได้บุญหลายได้กุศลหลายเด้อมื้อนี้
เช่นว่า
เพราะว่า
เพราะว่า
อยาก คันได้กินคือสิแซ่บ
เพื่อน
ผู้เฒ่าได้กิน ผู้เอามาให้ก็สิได้บุญได้กุศล อายุมั่นขวัญยืนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง อันนี้อวยพรให้ผู้สำหรับคิดว่าจะเอามาให้กินเด้ออยากกินต้มอยากกินสดสด
คันผู้บ่าวมาให้ดิ
ฮะ
คันผู้บ่าวมาให้ดิ
คันพวกบ่เอามาให้ก็มื้อแลงก็มาฟังหมอลำมันม่วนๆนำกัน
ครับผม
ให้กำลังใจ แต่ว่าโอ้อยาก
อยากปล่อยมั่ว
อยากกินก้อยงัวฝักมัน
ไม่อยากแห้งเลย
คือสิแซ่บ
อืม
โอ้ยอยาก หิว
มาส่งเราได้เด้อครับพี่น้อง วันนี้อย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับ
ร้านค้าอยู่ไกลบ่สิเหมารถ ไปซื้อ เหมารถห้าพันไปซื้อก้อยงัวห้าสิบบาท กินอิ่มๆแล้วก็สิย่างมามันจุกท้อง
อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานหมอลำใจเกินร้อยที่ อำเภอหนองหานจังหวัดสกลนครด้วยนะครับผมมาส่ง ค่ารถไปกรุงเทพต้องกันเด้อพี่น้องครับ อืม เอาเพิ่นก็ม่วนได้อยู่เดะ เพิ่นพากันเพิ่น ตอนนี้ทีมเครื่องเสียงก็ท่าขึ้นเครื่องเสียงคือกันครับ เราเราแยกเป็นแผนก ทีมละแผนกแผนกนะครับ ช่วงว่างเราเอารวมกันเทิงคอนวอยเทิงเครื่องเสียงเฮ็ดใส่กันครับ ตอนนี้ก็ได้แยกออกเพราะว่าคอนวอยเราน้อยเราต้องแยกออกมาใส่คอนวอยส่วนหนึ่งครับ แล้วก็จ้างทีมเครื่องเสียงมาอีกเครื่องส่วนหนึ่งครับ ทีมเครื่องเสียงจากล็อกบักแหคันนะครับผม อยากม่วนเด้อ เดี๋ยวเราสิ เทสไปเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดติดตามช่อง เบ เบิร์ด CHANNEL ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราสิลงคลิปดู๋ๆให้เบิ่งนะครับ สิบ่ได้กระซิบอิหยัง
อันน่ะยิบแก้วกูสิดูดแก้วต้องขอว่าอยู่หมอน
อย่าถ่ายค่ะอย่าถ่าย
ทุกคนก็สิได้คนละแก้วจั่งซี้จั่งค่อยสินอนหลับ อันนี้ก็แก้วน้อยน้อยจักหน่อย
มีแล้ว
แก้วใหญ่บ่ ก็บ่ใหญ่ แต่ว่า แต่ว่า อันนี้มันคือหยังนี่
ก็คือ
มันติดตุ่มวะนี่
อืม โกโก้เทดาโกโก้บ่คะนี่
ใส่ยกขึ้นเทียบเบิ่งดูล่ะ ยกขึ้นเทียบใส่หน้าเบิ่งดูล่ะ ใส่ แก้วจักบาทคือซื้อใหญ่คักใหญ่แน่แล้ว
สี่สิบ
มักกันสิบ่ มักกันสิบ่
มาสี่สิบกลุ่มด้วยสู
มักของใหญ่
ฮะ
มักของใหญ่
เอ้า
ใส่พี่เตยกูน้ำเด้อ
บ่
อืม
อือมักกันสิน้อยน้อยเลาบ่ค่อยมัก อืม
น้อยๆบ่มักมักใหญ่ๆ
เออเออ
บ่แม่นหยัง
มึงไปแต่งได้เหมือนตู่ให้กูก็ยังเชอรี่เด้อ
เออ
แต่มึงอย่าเอาลงเด็ดขาด